มีคำถามต่อมานะครับ บอกว่าสำหรับผู้ประกอบการ SME หรือคนหาเช้ากินค่ำหรือเอาจริงๆ ตอนนี้คนไทยทุกคนที่ยัง ไม่มีเงินเก็บเนาะไม่มี ความมั่งคั่งส่วนตัวมากพอที่จะประคับประคองชีวิตผ่านช่วงลำบากที่ถ้าในแง่มนุษย์เงินเดือนก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้าง หรือถูกบีบให้ทำงานหนักขึ้นใช่ไหมครับ สมดุลชีวิตอาจจะมีปัญหา ในแง่คนทำธุรกิจ ก็อาจจะขายของยากขึ้น เนาะ ต้นทุนสินค้าก็แพงขึ้นอีก ค่าแรงค่าจ้างก็เพิ่มขึ้น ต้นทุนต่างๆในการทำธุรกิจลำบากเหลือเกิน โดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยธนาคารอีกนะครับ ซึ่งเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยทั้งดอกเบี้ยธุรกิจ ดอกเบี้ยสินเชื่อบริโภค กู้ซื้อบ้านซื้อรถ เครื่องใช้ไฟฟ้า หนี้สินบุคคล ทุกคนเจอปัญหาเหล่านี้หมด แล้วก็ชักหน้าไม่ถึงหลังกันแล้ว ทางรอดกับสถานการณ์ที่บีบคั้นขนาดนี้ ขนาดสหรัฐเองยังจะไม่รอดเลยเนี่ย ธนาคารเครดิตสวิสก็ต้องถูกซื้อโดย UBS ผ่านการอุ้มของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้มันเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ ด้วย ระเบียบการเงินที่ใช้การก่อหนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ฐานราก คนทุกคนไม่ได้เงิน เหล่านั้นอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมสมกับ หยาดเหงื่อแรงกายที่แต่ละคนแลกออกไป เพื่อสร้างคุณค่าแล้วก็แลกกลับมาเป็นการเก็บหอมรอมริบที่เรียกว่าเงินออมหรือความมั่งคั่ง คนที่อยู่ใกล้ต้นทางแหล่งพิมพ์เงินได้ประโยชน์สูงสุดไปในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนราคาถูก เข้าถึงก่อนอนุมัติโปรเจกต์มา ไปทำอะไรถ้ากำไรก็ได้ส่วนต่างไปเนาะถ้าขาดทุนก็ไม่เป็นไรมีแบงก์ชาติหรือรัฐบาลเข้าไปอุ้มอีก แล้วก็พิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปอีก ยังไงก็ไม่มีวันเจ๊งครับ ถ้าเกิดเล่นเกมภายใต้กติกาได้เปรียบแบบนี้ แต่ว่ากติกาได้เปรียบแบบนั้นกำลังจะหมดหายไป แล้วเวลาเกิดผลกระทบมันกลายเป็นคนทั้งโลกนะครับ โดยเฉพาะประชาชน ทั่วๆไปของแต่ละสังคม ทีนี้มาถึงเมืองไทยเนี่ย ประเด็นก็คือว่าสังคมไทยเรายังโชคดีในแง่ฐานะการเงินการคลังต้องบอกให้เพื่อนๆสบายใจไว้ก่อนนะครับ ไม่ถึงขนาดต้องไปแห่ถอนเงินออกจากธนาคารนะครับ ธนาคารของเรามีปัญหาเรื่องของ หนี้สินที่เติบโตขึ้นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าความมั่นคงทางการเงินการคลัง โดยเฉพาะความมั่นคงของประเทศ หลังจากเรามีบทเรียนจากต้มยำกุ้งปี 40 มาแล้วเนี่ย เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ลำบากเหมือนโลกตะวันตก โดยเฉพาะที่สหรัฐที่มีการใช้เงินมือเติบในช่วง 4-5-60 ปีที่ผ่านมา เรายังเป็นประเทศที่คนทั้งโลกอยากมาเที่ยวนะครับ เราแค่พัฒนาทำยังไงให้การท่องเที่ยวของเราเป็นการท่องเที่ยวคุณภาพที่คนมีกำลังซื้อมากๆ อยากเข้ามาใช้บริการ แล้วก็ถ้าเกิดมาอยู่ก็ขอให้สร้างงานให้กับคนไทย แต่ไม่ใช่มาอยู่แล้วก็มาแย่งที่ดินที่อยู่อาศัยของคนไทยไปทำให้ราคาที่อยู่อาศัยก็สูงขึ้นมากจนคนไทยไม่มีบ้าน อันนั้นก็ไม่ควรเกิดขึ้น แต่นั้นเป็นวาระสังคม ระดับ ชาติเลยที่เราอาจจะต้องช่วยกันผลักดัน แต่ไม่เป็นไรครับ เอาทางรอดของเพื่อนๆก่อน ผมแค่อยากจะบอกว่าตอนนี้ถ้าทำอะไรมันก็ติดไปหมดแล้วจะมาเก็บหอมรอมริบหรือมาลงทุนอะไรเวลานี้ก็เสี่ยงเหลือเกินก็ต้องบอกเพื่อนๆเนอะเพราะตอนนี้คือช่วงมรสุมหนักฝนตกหนักมากเราควรจะหลบอยู่ในบ้านวิ่งออกไปฝ่าฝนตอนนี้อาจจะเจอลมหอบหรือฟ้าผ่าตายได้นะครับ แต่ถ้าอยากเสี่ยงก็แล้วแต่เนอะแต่อันตรายนะขอเตือนไว้ก่อนแล้วก็ ในระหว่างที่คนทั่วโลกกำลังเกิดมรสุมเกิดวิกฤตแต่เราไปหาโอกาส ถ้าเป็นโอกาสที่คู่ควรเช่น มีขายร่มไปหยิบยื่นร่มให้คนที่ต้องการอันนั้นอาจจะดีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครกำลังลำบากน้ำท่วมกำลังจะตาย แล้วเราไม่ช่วยดึงเขาออกจากน้ำแต่เราบอกเอาไหมขายเชือกชูชีพซื้อชูชีพไหมเอาไม่ซื้อคุณตายนะอย่างนี้ก็ใจร้ายเกินไปนะมนุษยธรรมก็ควรจะมีอยู่บ้าง ทั้งหลายทั้งปวงครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ไทยเรารอดได้นะครับในบางอุตสาหกรรมในบางธุรกิจเช่นท่องเที่ยวบริการสุขภาพเหล่านี้ มีกำลังซื้อเข้ามาอยู่แล้วแต่พวกภาคการผลิตการเกษตรนะครับส่งออกหรือทำมาค้าขายทั่วไปซึ่ง ของที่เคยเอาเข้ามาจากจีนหรือของราคาถูกจากไหนก็ตามแล้วมาขายคนไทยด้วยกันตอนนี้ก็เจอโรงงานหรือพ่อค้าแม่ค้าจีนเข้ามาขายเองถูกไหมครับ คนไทยเราจะเหลืออะไรครับถ้าอย่างนั้น เหลือที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรวมตัวกันนะครับและถ้าเป็นไปได้ยังไงเราทุกคนผมเพื่อนๆก็ต้องกินต้องใช้ถ้าเป็นไปได้ก็อุดหนุนคนไทยสินค้าไทยด้วยกันเองแต่ความยากคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือสินค้าไทยคือคนไทยก็ต้องมาสร้างเครือข่ายกันให้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นทางรอดอย่างที่หนึ่ง ในแง่ของสังคมเลยเนาะแต่โดยส่วนตัวแล้วเพื่อนๆทุกคนก็คงต้องพัฒนาตัวเองมากๆอย่าโลภอย่าประมาทพัฒนาตัวเองที่ผมพูดอยู่เสมอแล้วก็ที่สำคัญคือหมั่นเรียนรู้ศึกษาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับในโลกยุคนี้บอกได้แบบนี้เดี๋ยวไว้มีอะไรมาคุยให้ฟังกันต่อหมดเวลาและ5นาทีบ๊ายบาย